เชิญชวนทุกท่านนะครับไปร่วมงานมหกรรมลงทุน SET in the City สองพันยี่สิบห้า ครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะสามารถไปกันที่งานนี้ได้นะคะซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจัดมหกรรมลงทุนการลงทุนแห่งปี SET in the City สองพันยี่สิบห้า Upskill ให้แกร่งรับการเปลี่ยนแปลงของโลกการลงทุนค่ะชวนทั้งมือใหม่แล้วก็มือโปรนะคะไปเติมทักษะ Upskill กันในงานนี้นะคะก็จะมีการอัปเดตสถานการณ์เทรนด์การลงทุนต่างๆเปิดทางเลือกใหม่ๆนะคะเสริมในพอร์ตการลงทุนทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ ดี อาร์ อนุพันธ์นะคะทองกองทุนรวมกองทุนลดหย่อนภาษีไทย อี เอส จี หรือไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะคะพร้อมกับบริการโอน แอล ที เอฟ ได้ในงานนะคะซึ่งในงานเนี่ยจะมีการสัมมนาที่จัดเต็มเลยสามเวทีนะคะทั้งเวิร์กช็อปเข้มข้นการสาธิตเครื่องมือการลงทุนในยุคใหม่นะคะมีการ showcase เจาะกลยุทธ์ด้วยเครื่องมือดิจิทัลกว่า ห้าสิบ หัวข้อจาก หกสิบ นักวิเคราะห์ทั้งนักกลยุทธ์ผู้ลงทุนแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเจาะลึกเรื่องของทักษะการลงทุนที่ต้องมีในโลกยุคใหม่ตลอด สอง วันเต็มนะคะซึ่งหัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจนะคะคือวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนการลงทุนเลือกหุ้นอย่างไรไม่ให้หลงทางนะคะสร้างเงินล้านโดยการลงทุนเปิดเคล็ดลับการเลือกหุ้นเด็ดตามวัยนะคะมองโอกาสลงทุนทองคำมองโอกาสลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะก็เป็นทางเลือกนะคะที่เหมาะกับทางกลุ่มนักลงทุนมือใหม่ที่อาจจะอยากเริ่มลงทุนนะคะวันที่ สิบสี่ ก็มีหัวข้อที่น่าสนใจเหมือนกันส่วนวันที่ สิบห้า นะคะก็พบกับทางเลือกการลงทุนการปรับพอร์ตการค้นหากลยุทธ์ในสินทรัพย์ที่หลากหลายนะคะมีการเลือกหุ้นด้วย เอ ไอ ด้วยนะคะว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยควรที่จะมีติดพอร์ตนะคะหรือว่าหุ้นตัวไหนที่ทำกำไรได้อย่างเรื่องของการทำกำไรในไทเฟกนะคะการเทคนิคการลงทุนให้ชนะตลาดเจาะกลยุทธ์ลงทุนหุ้นไทยหรือหุ้นนอกนะคะพลิกหาโอกาสฝ่าวิกฤตการลงทุนนั่นเองค่ะก็จะมีการได้รับข้อมูลนะคะจากการลงทุนในกลุ่มตลาดหลักทรัพย์การให้คำปรึกษาทุกพอร์ตนะคะบริการต่างๆเรื่องของการลงทุนแล้วก็การเงินเนี่ยกว่า เจ็ดสิบ บูธสำหรับผู้ที่ทำธุรกรรมภายในงานรับของสัมมนาคุณมากมายนะคะพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเปิด Secret Set ห้าสิบ ปีด้วยนะคะมหกรรมการลงทุนแห่งปี SET in the City สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้น สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะระหว่าง สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น ห้า สามย่านมิตรทาวน์นะคะดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสท์นาว ดอท คอม สแลช เซ็ตอินเดอะซิตี้ ค่ะรับฟรีกระเป๋าด้วย
ครับก็ไปเที่ยวชมกันได้นะครับเสาร์นี้นะครับ
อืม ค่ะ
ที่ไหนนะ
เสาร์อาทิตย์นะคะที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์
เสาร์อาทิตย์ สามย่านมิตรทาวน์นะครับ
อืม